ให้ทุกคน วันนี้อยู่ดีๆ พี่ก็มาเจอ quest ตรงนี้นะทุกคน ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูก่อน ตรงนี้นะทุกคนมันจะมี mage ไฟฟ้าตัวหนึ่งนะ พอน้องๆไปตีมันปุ๊บ มันจะขึ้น quest แบบที่น้องๆเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะทุกคน พอน้องๆตีมันเสร็จมันจะขึ้น quest นี้ทุกคน แขกจากแดนไกลผู้พลัดหลงนะทุกคน เดี๋ยวพี่จะพาไปทำนะ ไปลุยกันเลยปะโอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องไปกำจัดไอ้แมงตัวข้างหลังนี่นะ แมงอะไรสักอย่าง เอ้า ผ่านเฉย ไม่ว่ายังไง ฉันก็ดีใจที่พวกเธอไม่ใช้โอกาสนี้แทงข้างหลังฉัน คาตาลีน่าเดินจากไป เสร็จแล้วเราก็ต้องไปยังแหล่งซ่อนตัวของฟาตุยนะทุกคน ก็น่าจะอยู่ด้านหลังนี้นะ ตาม mark ไปเลยทุกคน โอ้ เป็น quest ที่โผล่ขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งตัว เอาว่ะเขามายืนอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็คุยกับฟาตุยเลย โอเค เราก็คุยเสร็จแล้วก็จะได้มา 30 Primogem แบบง่ายๆนะทุกคน แค่นี้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีนะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าจ้า See ya!